น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยท่านได้รับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นอย่างไรครับ
ค่ะอาการทางจิตรอบเมื่อเช้านะคะ ข้าพเจ้าก็มีการนั่งเพื่อเจริญ มรรควิธีเพื่อดับองค์นิวรณ์ห้าองค์ฟุ้งนะคะ ช่วงที่เป็นความฟุ้งซ่านตรงนี้ที่เขาเกิดขึ้น เขาจะทำให้สมาธิทำให้ไม่มีสัมปชัญญะที่เสาเขื่อนเสาหลัก เขาก็จะเป็นการเจริญมรรควิธีแต่ว่าไม่มีการเพ่งอยู่ที่ปลายจมูกอะค่ะ พอผ่านไปสัก เอ่อ ผ่านห้าผ่านไปห้านาทีกว่า แล้วพอรู้ตัวขึ้นมา ก็เพ่งไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลักตรงนี้ก็มีสัมปชัญญะขึ้นมาค่ะ พอมีสัมปชัญญะขึ้นมาก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเพื่อดับองค์นิวรณ์ห้าให้เขาสงบลงไปได้ค่ะ องค์นิวรณ์ห้าองค์ฟุ้งตรงนี้เขาสงบลงไป ได้แล้วค่ะ ความฟุ้งที่เกิดขึ้นก็คือฟุ้งที่เป็น เป็นปัจจุบันก่อนนะคะ ปัจจุบันก็คือของเรื่องของงานที่ที่ทำซื้อของมาให้ลูกค้าไม่ครบอย่างนี้ค่ะ เขาฟุ้งแบบนี้ก่อน แล้วทีนี้เขาก็ เขาก็ไปฟุ้งไปปรุงแต่งของอดีตว่าทำไมเราน่าจะทำแบบนี้นะอย่างนั้นอย่างเงี้ย พอรู้ตัวก็ก็รีบกำหนดไปที่เสาเขื่อนเสาหลักเจริญมรรควิธีของธรรมแล้วก็ดับไป ไม่ไปคิดต่อยอดตรงนั้นค่ะ พออยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักได้แล้วมีสัมปชัญญะขึ้นมาแล้ว เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักได้แล้วค่ะ องค์ฟุ้งเขาก็หลับไปสงบลงไปค่ะ แล้วก็เข้าสู่องค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ องค์วิตกวิจารตรงนี้เขาก็เกิดเป็นเรื่องๆเขาก็จะพยายามที่จะทำให้เพลินออกไปข้าพเจ้าก็ ก็ กำหนดให้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ให้เขาไม่มีช่องตรงนี้ค่ะ ก็ ก็ดี ดีดียิ่งขึ้นค่ะ ก็คือมีสัมปชัญญะรู้ตัวเร็วยิ่งขึ้นตรงนี้ค่ะ อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก เอ่อก็อยู่ที่องค์วิตกวิจารค่ะ องค์วิตกวิจารไปได้สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ช่วงท้ายๆก็จะมีตัณหาที่คอยกระซิบของฌานฤาษีเข้ามาให้ ให้ลืมตาดูนาฬิกาตรงนี้ค่ะ ก็ก็เผลอลืมขึ้นมาดูตรงนี้ค่ะ ก็ดูก็เหลืออีกแค่สิบกว่านาที ก็จะเริ่มที่เสียงธรรมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักอย่างเดียว จนครบชั่วโมงก็ออกค่ะ ฌานฤาษีที่เขาแสดงขึ้นมาก็มีตัณหาคอยกระซิบแล้วก็มีองค์ เอ่อเวทนาเล็กน้อยค่ะ ก็ทราบว่าเขาต้องมีข้าพเจ้าก็ เอ่อมีความเพียรประคองความเพียรไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลักเจริญมรรควิธีเสียงธรรม จนหมดเวลากำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ฉะนั้นตามที่ท่านแสดงมาก็ ยังมีลูกผสมอยู่เนาะทุกท่านที่เดินมรรคก็ต้องมีลูกผสม ครับแต่ว่าใครจะผสมมากผสมน้อย ผสมในส่วนของความเป็นพระอริยะมาก หรือว่าผสมของฌานฤาษีเยอะมีนิวรณ์เยอะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านที่มีอินทรีย์สูงไม่เท่ากันอินทรีย์ในการเดินมรรคไม่เท่ากัน นะครับ ท่านเข้าใจ อนุสาสนีปัญหาที่เป็น วิตกวิจารกับวิญญาณต่างกันยังไง พอเข้าใจ
อืมก็ เอ่อ วิตกวิจารเขาก็จะเป็นเรื่องที่สัพผัสสะระหว่างวัน แล้วดับไม่หมดค่ะ ส่วนองค์วิญญาณ เขาก็จะไปเรื่อยค่ะ เป็นทั้งอดีตสัญญา จำสัญญาที่ ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว ตั้งนานที่แล้วเขาก็สามารถผุดขึ้นมาได้ เป็นของเก่า
ครับสาธุครับ ในสิ่งที่ท่านเข้าใจก็เข้าใจถูกเนาะ ว่าถ้า ในส่วนที่รับรู้เพิ่มก็คือองค์วิตกวิจารก็คืออนุสาสนี เป็นอนุสาสนีไม่ใช่วิญญาณ นะครับไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นอนุสาสนีที่มาช่วยผู้เดินมรรค ที่จะทำให้ถึงการบรรลุ นะครับเพื่ออะไรเพื่อทำทั้งหลายย่อมยังไหลคือทำหลายย่อมยังทำได้ให้บริบูรณ์ ต่อจากองค์มรรควิธีสี่ธรรม ซึ่งมีการดับผัสสะแล้วจะทำให้นิวรณ์ห้าหลับนั่นก็คือทำองค์นี้องค์มรรควิธีสี่ธรรมจะทำให้นิวรณ์ห้าหลับได้และเข้าไปสู่ในระบบของ การสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวคือสมถะ ครับตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วเมื่อเขาตั้งอยู่ปุ๊บ องค์วิตกวิจารก็จะส่งผล เพื่อจะให้ไป สู่ระบบเมื่อเขาติดตั้งอยู่หมายว่าเขาตั้งอยู่แล้ว สำรวมอินทรีย์ทั้งหมด ตั้งอยู่ปุ๊บจะเห็นการเคลื่อนของวิญญาณ จะเกิดต่อเนื่องกันจะเห็นการเคลื่อนของวิญญาณแล้วนั่นก็หมายความว่าองค์วิตกวิจารจะไปนำพาวิญญาณออกมา เมื่อนำพาวิญญาณออกมาสิ่งที่ดับไม่หมดหรือไม่ได้ดับก็ผู้เดินมรรคก็จะเป็นผู้ดับ เมื่อดับปุ๊บสภาวะที่เข้าสู่ระบบของฌานฤาษีก็จะเกิดขึ้นทันทีเพราะวิญญาณเคลื่อนแล้ว นั่นก็คือองค์วิตกวิจารก็นำพามา และองค์ฌานฤาษีก็จะมาพร้อมๆกัน นะครับไล่ๆกัน นะครับหลังจากที่ องค์วิตกวิจารนำพาออกมานำพาจาก ลึกในก้นบึ้งหรือดับไม่หมดในช่วงเวลาอันใกล้หรือไกลก็แล้วแต่ นะครับนั่นก็คือสภาวะที่เป็นวิญญาณเคลื่อน ซึ่งไม่ใช่วิตกวิจารนะ นะครับวิญญาณเคลื่อนก็คือวิญญาณเคลื่อนและในองค์วิญญาณเคลื่อนก็คือมีฌานฤาษีอยู่แล้ว มีมารจิตอยู่แล้วมีจิตตกภวังค์อยู่แล้ว นะครับ นั่นก็หมายความว่าอะไรจะเราจะเกิดวิปัสสนาได้ก็ต่อเมื่อ ฌานฤาษี นะครับ ฌานฤาษี ปิติ จิตตกภวังค์ นะครับ เขาจะต้องดับไป ใช่ไหมดับไปตรงนี้ ดับไปสงบไปตรงนี้ ถึงจะเกิดองค์สภาวะที่เป็น ฌานขึ้นมานะครับองค์ฌานขึ้นมาแต่ก็เป็นระยะระยะไม่ได้ต่อเนื่องยกเว้นผู้ที่มีอินทรีย์สูง เมื่อมีอินทรีย์สูงก็จะต่อเนื่อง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 ก็จะทำให้เกิดสมาธิที่ไม่ฟุ้ง นะครับเพราะนั้นในสังโยชน์สามสังโยชน์ห้าสังโยชน์สิบ จึงมีนิวรณ์ห้าหมด นิวรณ์ห้าจึงอยู่ติดกับ องค์ของอวิชชา นะครับเพราะนั้นนิวรณ์ห้าคืออาหารของอวิชชาอุทจักใช่นิวรณ์ห้าไหม
ค่ะ
อ่าเพราะนั้นอุทจักก็จะอยู่ต่อจากสังโยชน์สิบ เห็นไหมครับมีอุทจักแล้วก็จะอวิชชา เพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าจึงเป็นผู้ที่จะเอาอาหารให้ อวิชชาตลอดเพื่อให้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เข้าใจ ให้มึนให้งง นะครับเมื่อมีนิวรณ์ห้าจึงมีฌานสี จึงมีปิติจึงมีมารจิต เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะต่อเนื่องกันเมื่อเขาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าจึงอยู่ตลอดสายของสังโยชน์ สังโยชน์สาม สังโยชน์ห้า นะสังโยชน์เจ็ดสังโยชน์สิบนิวรณ์ห้าก็อยู่ตลอดเพราะนิวรณ์ห้าต้องเป็นผู้ที่ให้อาหารอวิชชาคือความไม่รู้เมื่อท่านรู้เมื่อไหร่เมื่อท่านเข้าใจเมื่อไหร่ผู้เดินมรรครู้ผู้เดินมรรคเข้าใจ วิชาก็จะเกิดขึ้นทันทีถึงยังไม่บรรลุสูงสุดยังไม่บรรลุทั้งระบบก็จะมีวิชาก็จะทำให้รู้ขึ้นรู้ขึ้นเหมือนท่านกำลังได้รับตอนเนี้ย ได้วิชาขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็จะสามารถแยกได้เมื่อก่อนแยกไม่ได้นิวรณ์ห้าเป็นยังไงเนาะ วิตกวิจารเป็นยังไงเนาะ แม้ปิติเป็นยังไงเนาะสุขเป็นยังไงเนาะตอนนี้ก็เริ่มแยกได้เพราะมีวิชาไง มีวิชาเป็นลำดับลำดับลำดับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อง
อ่าเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ทราบชัดรู้ชัดด้วยการเพ่งพินิจสาม ใช่ไหมต้องเพ่งพินิจสามไปเพ่งอย่างอื่นไม่ได้ ต้องเพ่งอยู่ที่เสาเกินเสาหลักเห็นไหมต้องมีอะไรปฏิจจสมุปบาทมีอะไรครับอีกสองอย่าง
โดยความเป็นธาตุ โดยความเป็นอายตนะ
อ่าทำไมต้องเป็นธาตุ
ก็ มหาภูตรูปทั้งสี่ดินน้ำไฟลมตก
นะเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นมหาปฐุก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่เพ่งเพ่งไปเชื่อดำเนินการเพื่อชำระจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเพราะนั้นวิญญาณก็อยู่ด้วยเห็นหรือเปล่า จิต บ้าง มโนบ้าง มโนก็คือสภาวะที่เป็นทางใจ ใช่ไหมเพราะนั้นที่ท่านทำสมาธิอยู่มีอยู่หมดแล้ว จิต มโนวิญญาณ ก็อยู่ในมหาปฐุรูป ถูกไหมโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะเพราะนั้นอายตนะก็ไปตามนอกในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจรอบเสียงกลิ่นรสผลิธรรมอารมณ์ ใช่ไหมมีธรรมอารมณ์อีก ใช่ไหมครับโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทนั่นก็คืออาการทางจิต ที่จะมาส่งผล เพราะฉะนั้นถ้าเพ่งผิดไปดูท้องฟ้า ไปดูดาว ใช่ไหมไปเพ่งดวงอาทิตย์ไปเพ่งลม ก็มีตัวตนหมด ยึดหมดเลย แต่ไม่ตามรู้ลม ก็เรียบร้อยเลยพังหมด สวนทางพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องเพ่งตามที่พระองค์ทรงตรัสคือความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทและก็ต้องเป็นผู้ฉลาดในฐานะเจตนา ไม่ใช่โง่อยู่อย่างเงี้ย โง่อยู่ดักดานอยู่ก็ต้องฉลาดฉลาดเพราะอะไรเพราะได้รับธรรมจาก พระอริยะจากพระสัตบุรุษได้สัพปริสธรรม ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆชำระค่อยๆชำระเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องฉลาด เห็นไหมเขาจะไม่โง่อีกต่อไปเพราะเขาได้รับธรรมเหมือนท่านนะฉลาดขึ้นมาหรือยัง
ก็ ดีขึ้นเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทุกท่านเมื่อได้รับธรรมก็ต้องฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเก่งขึ้นรู้ขึ้นนะครับมีปัญญากว้างขวางเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับดังนั้นสิ่งที่กล่าวมาก็เป็นสิ่งที่ต้องกระทำต่อเนื่องประรบความเป็นต่อเนื่องไปตรงไหนไม่ดีก็แก้ไขตรงไหนไม่ดีก็แก้ไขและมีตรงไหนที่ท่านต้องแก้ไขบ้าง
ก็มีช่วงนี้ไม่ได้กอดไม่ได้กอดตารางไว้ค่ะไม่ได้กอดตารางไว้ประมาณ สี่วันแล้วค่ะพอไม่ได้กอดตารางไว้ก็ทำให้ไม่ไม่ทราบชัดว่า หลุดตรงไหนเยอะตรงไหนควร
อ่า
ปรับ
นั้นตรงไหนทำแล้วดีก็ต้องทำต่อเนื่องถ้าทำแล้วมีประโยชน์กับท่านแล้วโอ้ทำแล้วจะมีความแตกต่างกันดีถ้าไม่ทำเป็นยังไงท่านจะทราบแล้วพอท่านทราบปุ๊บเข้าใจปุ๊บท่านก็ต้องปรับ ถูกไหมแต่สิ่งไหนที่ดีแล้วก็ทำต่อไปถ้าไม่ดีก็ไม่ทำละทิ้งเสีย นะพระองค์ก็จึงให้ทรงจำกับไม่จำใช่ไหมตรงนี้ทรงจำไว้นะดีนะทรงจำไว้อันนี้ไม่ดีก็ละทิ้งเสีย นั้นทำพระองค์มีแค่ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน ถูกก็ทำต่อไปผิดก็ยกเลิกไม่ทำ ใช่ไหมครับ เอาเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เราจะดำเนินการต่อไปยังไง
ก็ต้อง กลับมาทำในสิ่งที่ได้ผลเจ้าค่ะ
สาธุ เพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ยอมรับ เมื่อเรียนรู้แล้วได้ผลแล้วก็ต้องยอมรับเมื่อยอมรับแล้วก็ต้องทำต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเพราะว่าจะเป็นผลประโยชน์กับตัวท่านมหาสุข นะครับ
ข้าพ
ใกล้ชิด
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะข้าพเจ้าอ่ะพก พกออกมาทุกวันนะคะออกมาไปไหนก็พกออกมา แต่ เขาก็ไม่ยอมให้เปิดสักทีอย่างเงี้ย ไม่ให้เขียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะไปเชื่อเพราะก็คือวิญญาณนั่นแหละ ใช่ไหมวิญญาณเขาก็ต้องสิงสิงใกล้พรหม เพราะท่านเป็นพรหมอยู่เขาต้องสิงก็คือบังคับนั่นแหละคำว่าสิงก็คือบังคับจิต จิตบ้างมโนบ้างอย่างว่าครอบงำไว้ ก็คือนิวรณ์ห้ากั้นกลางไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นไม่ให้กระทำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่จำได้เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนก็ก็ก็จะมีคำนี้ ไล่มากับท่านเรื่อยเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าไปเชื่อเขา นะครับก็ต้องมี จิตสภาวะที่เป็นสำรวมจิต นะครับสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวไว้ถ้าท่านสำรวมจิตมีอารมณ์เดียวทุกอย่างเขาทำอะไรท่านไม่ได้หรอก ถ้าท่านไม่สำรวมก็เรียบร้อยพัง เห็นไหมเมื่อเรารู้ปุ๊บเราก็รีบสำรวมเมื่อรู้ปุ๊บเราก็รีบสำรวม นะพอเข้าใจแล้วนะอย่างนี้เนาะ
ขอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบเจ้าค่ะท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ
อ่ามีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
มีก็ก่อนอนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาศรีโภไคยผู้เดินบางดาพระนาคามีในส่วนของปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ